อยากจะรู้นะผมข้องใจมากเลย คำว่านะโมอะครับมันคืออะไรอะครับ
เป็นเครื่องรางเมืองนครที่ว่าตอนนั้นมีโรคระบาดหนักๆอะค่ะ
เขาเรียกอะไรนะนะโมเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษภาษาสันสกฤตหรือภาษาอะไรครับคุณแม่คำว่านะโมอ่ะหนุ่มไม่เข้าใจ
อ๋อกระเทียม
มันเป็นภาษาสันสกฤตนะคะ
แม่ถือด้วย แม่ถือด้วยภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ภาษาสันสกฤตหรือภาษาอังกฤษ
สันสกฤต
อ๋อ
มันเป็นเมื่อก่อนนะมันเขาจะเรียกโนโม
นอโม
โนโม
เนี่ยนะแม่นะอ๋อ
ค่ะ แต่มาครั้งหลังๆเนี่ย แบบ ชาวบ้านพูดกันติด
เป็นนะโมก็คือ
ติดติดปากมาเป็นนาโม
นะโมความหมายของเขาคืออะไรแม่ พุทธคุณไปในทางไหนแคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ คือมันยังไงอ่ะ
แม่เดี๋ยวคนรู้จะรูดฟีดหนีเพราะแม่พูดช้าแม่พูดเร็วๆเดี๋ยวคนไม่ดู พูดเร็วๆ เซลร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ในวัดพระมหาธาตุค่ะ
มีหลายวัดเดี๋ยวเขาไปเข้าร้านอื่นเขาไม่เข้าร้านแม่นะแม่ต้องบอกร้านแม่ให้เจอคนดูอยู่เป็นล้าน
อยู่ในวัดพระมหาธาตุค่ะ
สั่นไปหมดแล้วดูมือสั่นหมดแล้วแม่
<laughs> ร้านพี่เจี๊ยบเครื่องเงินเครื่องเงินนโมค่ะ
ร้านพี่เจี๊ยบ ศูนย์กลางตรงนี้เรียกว่าอะไร
ตรงนี้มันเป็น
ศูนย์สรรพสินค้า
ศูนย์โอท็อป
ศูนย์โอท็อป
โอท็อปของวัดพระมหาธาตุวัดธาตุค่ะ
ของวัดพระธาตุพระมหาธาตุ ซึ่งสามารถเจอร้านพี่เจี๊ยบได้ขอบพระคุณครับนี่จบ
ค่ะ ค่ะ